สวัสดีครับ วันนี้ขออนุญาตนำเสนอคลิป หนังสั้นนะครับที่ผมได้สร้างไว้นานแล้ว เนื่องจากว่าทางบริษัทเขา เมื่อก่อนบริษัทเขาให้ทำกิจกรรมนะฮะผมก็เลยไม่รู้จะทำอะไร <laughs> ผมก็เลยมาลองทำเป็นหนังสั้นนะครับเป็นหนังสั้นดูแนวออกแนวตลกตลกนะครับ คิดเองครับคิดเองแล้วก็ถ่ายทำเอง นะครับแล้วก็พากย์เอง นะครับการพากย์อาจจะมีคำใดคำหนึ่งไม่สุภาพยังไงก็ต้องขอประทานอภัยนะครับ ก็ไม่เคยสร้างหรอกครับลองดูนะฮะเดี๋ยวลองดูนะครับว่ามันจะสนุกหรือเปล่าก็ยังไม่รู้เลยนะฮะลองดูนะครับว่าจะเป็นยังไงครับผม
ไอ้ทอนตอนนี้ข้าวก็ไม่มีจะแดกยาก็ไม่มีจะสูบยาบ้าก็หมดแผงมึงไปจัดการมาหน่อยสิเอ้ยไม่ต้องกลัวหรอกเดี๋ยวกูจะไปแบกปุ๋ยนางตักมันมาคนละกระสอบสองกระสอบขายได้อยู่แล้วไม่มีปัญหา <laughs> ว่าแต่มึงเนี่ยไปให้ใครล่อมาสักสองป่องด้วยอีเหี้ย เรื่องของกู เฮ้ยไอ้น้อยมึงฟังกูนะมึงไปแบกมาละสองกระสอบมาไม่ต้องกลัวเดี๋ยวกูจะดูต้นทางให้มึงเข้าใจไหมเอาตามแผนกูนะตามแผนกูได้ผลแน่นอน <laughs> มึงเดินออกไปก่อนเดี๋ยวกูจะดูช่องทางให้เสร็จแล้วมึงก็ แบกมาเลย <laughs> เอาตามนั้นแหละนะ โอ้ เฮ้ย ไอ้น้อยไอ้ชิบหาย เดี๋ยวคนเห็นหมดเร็ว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  ฮัลโหลสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสั่งปุ๋ยราคาได้เลยค่ะ เฮ้ยค่อยๆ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 ไอ้ของค่อยๆดิโอ้ยโอ้ยไอ้น้อย เอากูอีกแล้วไอ้ชิบหายขาด เดี๋ยว ค่อยๆเอา ค่อยๆค่อยๆไอ้น้อยมันมองไม่เห็นเรา เอ้ยนางโง่มันโง่ชิบหายเลย เอาใส่กระเป๋าเอาใส่กระเป๋ามึงด้วย งานนี้กูสบายขายได้หลายบาทนี่ โอ้ยโอ้ย โอ้ยไอ้น้อยไอ้น้อยช่วยกูด้วย โอ้ยเอ้ยเร็วเร็วเร็ว โอ้ยโอ้ยเร็วไอ้น้อยไอ้น้อยลากกูไป โอ้ยโดดเลยจังหวะโดดเลยโดดเลยโอ้ยโดดวิ่ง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 เร็วเงยเอ้ย โอ้ยเร็ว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 กลับมา โอ้ยกูตายไอ้เวนเร็วเอาตูดกูออกแล้วช่วยกูด้วยดิ ไอ้ทอนไอ้ทอนไอ้ทอนมาทางนี้มาทางนี้เร็ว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 กูทำยังไงวะเนี่ยให้เขาไล่มาเนี่ยโอ้ยมึงจะพากูด้วยได้ไหมไอ้ชิบหายอะ โอ้ย มึงจะถามกูด้วยได้ไหมกูจะตายอยู่แล้วเงี้ย น้อยนะไอ้พวกกระเทยโจรบังอาจมาขโมยของกูได้มึงคอยดู
เอามีอะไรเลยหนูเอานั่งก่อนนั่งก่อน นั่งก่อนนะ
มีอะไรเลยโน่ โดนขโมยของนะโอ้โหไอ้พวกนี้มันสวะสังคมจริงๆปราบเท่าไรก็ไม่ยอมหมดสักที นะไม่ต้องกลัวเดี๋ยวผู้พันจัดการให้ <laughs> เดี๋ยวอีโน่ เองพอจะจำรูปพรรณสันนิษฐานมันได้บ้างไหมเราเนี่ย มันผอมขาว สูงยาวเข่าดีไปแล้วเอาขอโทษทีอันนี้เป็นมวยแล้วเนี่ยว่าเนี่ยเอา ผู้พันชอบเล่นมวย <laughs> กระผม พันตำรวจเถอบำลา ขอรายงานตัวกับท่านผู้การครับกระผม
รับทราบเอ๊ะไอ้หม้อนี่มันเป็นนายสถานีรถไฟหรือว่าเป็นนายทหารกันแน่วะเนี่ยจะมั่วก็ไปใหญ่แล้วเนี่ย <laughs> เอา
แบกอาวุธ ขวาหัน หน้าแดง ธรรมะทแมงหน่อย ไอ้สามเองก็ธรรมะทแมงหน่อยหอก โอ้ไอ้เวนไม่ดูตามมาตาเลยไอ้ กราบเรียนท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม
เฮ้ยมันไม่ใช่อันนี้ผู้การ
ขอโทษครับผม กระผมพันตำรวจโทบำเรอ ข้อรายงานความคืบหน้าของหน่วยจู่โจมพิเศษณเวลานี้พร้อมปฏิบัติงานขอรับครับผม
เอารับทราบเอานั่งกันก่อนนั่งกันก่อน เอ้ย กูจะเป็นลม มึงไม่ได้แปรงฟันบ้างหรือไงนะเนี่ยไอ้บำเรอดูแต่งตัวมันก็เมื่อแต่งตัวเมื่อนายสถานีเลยแม่ไม่ส้มกับหน่วยจู่โจมพิเศษของกูเลย เอาไม่เป็นไรนี่กูจะบอกแผนให้อย่างนี้นะมึงเอาอย่างนี้ไอ้บำเรอ เวลามึงตีโอบล้อมเข้าไปเนี่ยมึงโอบล้อมเข้าไปโอบล้อมเข้าไปตีด้านข้างนะตีด้านขวาด้านขวาเข้ามาเนี่ยแล้วก็จับเป็นอย่าจับตายเข้าใจไหม พวกเองก็ฟังเขาด้วยนะพวกเองได้จะอ้าว อะไร แต่งตัวไม่เรียบร้อยเลยเนี่ยเปิดหน้าต่าง โชว์ใครวะเนี่ย เฮ้ยบำเรอ ดูบ้างสิเนี่ย อะไรของมึงเนี่ยโอ้โหจะโชว์ใคร หุ่นอย่างเองเนี่ยมันไม่มีใครอยากแดกหรอก ไม่เป็นสับปะรดแต่งตัวให้ทะมัดทะแมงหน่อยเอ้ยห่าเอ้ยมึงนี่มันยังไงวะเนี่ยฮะ เป็นหัวหน้าเขาแล้วเนี่ยมันต้องมีความทะมัดทะแมงแข็งแรงน้อยโถ่ลอกบานทีเป้าเอ้ยหอกได้ เฮ้ยนี่มันบททดสอบขั้นพื้นฐานของเอง ทีหลังจำไว้แต่งตัวให้มัดทะแมงกว่านี้หน่อย นะพร้อมที่จะปฏิบัติการหรือยังถ้าพร้อมแล้วไปได้เลย เฮ้ยแผนเป็นยังไงนะเว้ยเนี่ยเหมือนกูเคลียร์เหมือนไก่เคลียร์นี่นะนี่ละแผนกูเชื่อกูชนะไอ้พูงไอ้แอดไปทางนั้นขวาและส่วนที่เหลือนะตามกูมา ไม่ได้
โปรดทราบโปรดทราบ นี่เจ้าหน้าที่สถานีรถไฟเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่เจ้าหน้าที่สถานีตำรวจ วางอาวุธซะโดยดี ไม่อย่างนั้นจะถูกจับตาย ถ้าไม่กลัวตายให้ยกมือขึ้นแล้วเดินออกมาเดินออกมาวางอาวุธให้หมดทุกคนโปรดทราบ ยิงมาสักที เออนั่นแหละเออนั่นแหละจะออกหรือไม่ออก นับ1 ถึง 3นะ ถ้าไม่ออก เดี๋ยวกูจะออกเองเอ้ยไม่ใช่เดี๋ยวกูจะจัดการกูจะเข้าไปเองแหมพูดผิดพูดถูกกัน ไอ้ขวัญมึงจะเอายังไงกูเดียว เออมึงเก็บบ่นได้ไหมว่าไอ้ทอนกูเหม็นปากมึงเนี่ยเดี๋ยววันนี้กูจะพามึงไปแหกด่านคอยดูเฮ้ยพอมึงไม่ยอมออกมาใช่ไหมจ้า เอาระเบิดขี้ขวางเข้าไปสัก5 กระป๋องสิมันจะทนได้ไหม เออนั่นอ่ะเฮ้ยออกแล้วออกแล้ว จับให้ได้ เอานั่นออกไปแล้วจับให้ได้นะ เดี๋ยวถ้าใครปล่อยให้มันออกไปได้แล้วก็กูสอบแรกในงานเนี้ย วายวายช่วยด้วย วายช่วยด้ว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 ย เฮ้ย ไอ้พวกนี้ต้องกูเอง พุทโธนะโมสังโฆ จะเสกยิงส่วนออกมานะวะให้ สารวัตรยังไม่มีเมียแล้วมึง นั่นไง เอ๊ยยกมาขึ้น วางอาวุธให้หมด ยกมาขึ้นออกมา แล้วเดินออกมาข้างนอกเดี๋ยวนี้ ไอ้พวกกระเทยโจร ไอ้สวะสังคม เฮ้ยล็อกคอมาเลย จับให้หมดอะ อีห่าในตัวร้ายเนี่ยอีตัวนี้ตัวร้ายลุกขึ้นมาสิตัวร้ายเนี่ยลุกขึ้นมา ต้องตรวจสอบหน่อยมีอะไรนะ พกอะไรไว้ออกไอ้แหงนะตายห่า ไอ้มึงพกอะไรมาเข้ามึงนักหนานะเนี่ยกระเทยโจร หลวงมา ผิวพรรณมันก็ดีนะเนี่ยไอ้คนเนี้ย หัวนมดำ เอ้ยหัวนมแดง คอปันดำ นั่นนั่นนั่นทำเป็นเคินทำเป็นเคินนะสยิวสยิวไอ้อย่างมึงเนี่ยเป็นเมียกูมึงน่าสนใจเปล่า มึงสนใจเป็นเมียกูเปล่าไอ้กระเทย เดี๋ยวกูจะจัดให้คืนละ5 ดอกสนใจไหมเนี่ยนมสวย อีหอก
ขวาหัน กลับหลังหัน ขวาหัน ขวาหัน ขวา ขวาหันก่อน ซ้ายหัน
อะไรเนี่ย
เอา เอา
เคยไม่ได้หรอ
ฮะปะงาบปะงาบ
เกี่ยวน้ำมา
เอาธรรมชาติหรือเปล่าเฮีย
ไม่มันไม่ต้องอะ
โอ้เหรอ